Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Super Mario Wonder Bros Wonder นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้อเกมแผ่นเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมมาริโอในปี 2023 นะท่านผู้ชมนะเป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยนะ วันที่อัดนะท่านผู้ชมเกมนี้นะครับเล่นได้ถึง 4 คนเลยนะสูงสุดถึง 4 คนเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะฮะแล้วเกมนี้นะครับราคา 1,800 บาทนะครับข้อดีของการซื้อแบบแผ่นนะครับหนึ่งเลยนะครับเวลาเราเสียบลงไปในเครื่องนี่มันจะมีข้อมูลอยู่ในแผ่นอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องโหลดลงเพิ่มนะเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับเล่นออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้ไม่จำเป็นต้องต่อเน็ตนะท่านผู้ชมนะอย่างที่สองนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบสะสมนะภาคนี้แนะนำนะครับเล่นได้60 เฟรมนะอย่างที่สามนะท่านผู้ชมนะเวลาเราเบื่อนะครับหรือว่าเราต้องการขาย หรือว่าให้เพื่อนยืมนะครับก็สามารถขายหรือว่าให้เช่าได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นข้อดีของการซื้อแผ่นนะ 1,800 บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปวันนี้นะครับเราจะมาเล่นกับตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นั่นเองนะครับเป็นเครื่องเล่นเกมพกพากระทัดรัดนะฮะท่านผู้ชมนะมิติเครื่องโดยรวมเนี่ยใหญ่กว่า iPhone 13 Pro Max แค่นิดนึงนะท่านผู้ชมสามารถใส่กระเป๋ากางเกงพกพาไปเล่นได้นะแล้วก็ยังมีในส่วนของความแรงนะครับจะอยู่ที่ 0.4 teraflop เลยนะเครื่องก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ขนาดหน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้วนะครับเป็น IPS LCD นะท่านผู้ชมไม่ใช่จอ OLED นะครับ60 เฮิร์ตซ์นะความละเอียดเป็น HD 720p นั่นเองนะครับ มากับเจ้าตัวแบตเตอรี่ที่ให้มาสูงสุดถึง 3,500 มิลลิแอมป์นะเล่นได้นานสูงสุด6ถึง ไม่ใช่6 4ถึง 6 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็ถือว่าแบตอึดอยู่นะแล้วก็ด้านบนนะครับจะมีช่องระบายอากาศนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของช่องเสียบหูฟัง 3.5 ช่องเสียบเกมการ์ดนะฮะแล้วก็ในส่วนของType C ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถชาร์จได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบ micro SD card นะใส่ได้สูงสุดถึง2 เทราไบต์เลยนะครับแต่เครื่องนี้เขาให้มาอยู่แล้วนะ32 กิกเนาะ ราคา 1,000 ราคา 6,990 บาทนะสำหรับมือหนึ่งนะครับมือ2จะอยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปกดไปดูก่อนได้นะครับเราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะ ไป let's go เกมนี้เล่นใน 60 เฟรมนะครับเป็นแนวมาริโอนะนี่เห็นไหมอันนี้พี่ก็กำลังแบบมาเดินเก็บเหรียญเนาะแล้วพี่ก็จะไปปลดล็อกสถานที่ใหม่ๆนะครับ เป็นเกมที่แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบแบบสบายสบายชิวๆนะ เย้ ปลดล็อกด่านใหม่ครับ นี่มันจะพาเราไปนะครับไปด่านใหม่สักหน่อยเย้ very good เรียบร้อยแล้วนะฉันทำลายหินนั้นให้แล้วโอเคเฮ้ยไปปลดล็อกด่านใหม่ว่ะด่านนี้ไม่เคยเล่นมา เอ๊ะมันจะมี skill ให้ใช้ด้วยนะให้เราได้เลือกใช้นะครับท่านผู้ชมนะอันนี้คืออะไรวะ Coin Reward Mushroom Equip อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ auto super mushroom ไม่เอาเอานี้ดีกว่ามันจะมีพวก skill ให้เราใช้นะพวกนี้นะครับ เย้ ไปเลยจ้า ย่า นี่แปลงร่างได้นี่เป็นไงล่ะนี่ไปไหน เอ๊แปลงร่างได้นะภาคนี้ นี่ แล้วก็เก็บพวกเหรียญอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีเหรียญเงินธรรมดากับเหรียญสีม่วงนะอันนี้จำเป็นนะครับของคนนี้ อุ้ย อุ้ย นี่ สวย excellent นี่ดิ อันนี้เราเป็นร่างไฟนะทุกคนนะมันจะมีร่างอ้วนกับร่างไฟนะครับ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้คอปเตอร์ What the hell พาเราไปไหนเนี่ย ฮ่าฮ่า ขึ้นไปยังไงเนาะนี่เนาะโอเคนี่ไง นี่เรียบร้อยเรียบร้อย very good yeah level up 1อันนะครับ ขึ้นไปทำอะไรได้เนาะตรงนี้ ลงมาข้างล่างก็ได้ครับ yeah ปล่อยลูกไฟลงไปก่อน นี่ ต๋อง เคาะครับ นี่ แต่ว่าตัวนี้จะวิ่งไม่ไวนะ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านั้นจะวิ่งไวอยู่ อุ้ย เจอทางขึ้นว่ะ นี่แน่ ขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้นี่มองไม่เห็น จุด save ครับ เก็บพลัง power ไว้ก่อน สวย กระโดดชนครับชนบล็อกชนบล็อก Yeah nice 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 นี่ ในตรงนี้เรานั่นไม่ได้คนดู อุ้ยเกือบหลบไม่ทัน เย้ เก็บเงินมานะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ ลองขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวกด Y เหรอ อ๋อดึงกันตรงนี้ลงเข้าสู่สิ่งมหัศจรรย์ wonder ไว้ ต้องหาให้ได้ครบ5อันนะครับท่านผู้ชมนะ นี่เปลี่ยนเป็นร่างไฟ นี่มี5อันนะเก็บให้ครบ Wonder อยู่ไหนกันหมดเนาะนี่เนาะ Yeah Wonderful this is wonderful ไปครับ ผมว่าน่าจะอยู่ด้านบนนะ เฮ้ยมันมีพวกเต่าเล่นสเก็ตบอร์ดตรงนี้ ระวังให้ดีนะคนดู โอ้นี่ไงนี่ไงบักอะ เย้ รอมันวนลงมาสวย ด่านต่อไปไปตรงไหนเอ่ย เฮ้ย look at this มีตรงนี้อยู่ โอเคคืออะไรอ่ะexcellent วิ ต่อยหน่อย วิวเฮ้ยเหลืออีกอันนึงคนดู เก็บเสร็จปุ๊บก็จะผ่านด่านนะครับ ไปอ่ะ นี่ โอเคมีด้านบนนะฝั่งนี้นี่ไงนี่ไงเห็นคอยแล้ว เดี๋ยวเราไปชนในตรงนี้ก่อนเผื่อมันจะมีเหรียญไหนเก็บนั่นไง เย้ โอ้ทำได้ดีมากเลยเฮ้ยอันนั้นอยู่ด้านบน โอ้ย นี่แปลงร่างต่อครับ เรามันโนตึงอยู่แล้ว ทางขึ้นอยู่ด้านบนใช่ไหมขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เนี่ย ว้าวเรียบร้อยนะครับคนดูได้มา1ก้อน เก็บให้หมดครับตอนนี้โรยลงโรยลงอยู่ เย้ ไหนไหนมี36ชีวิตแล้ว ถ้าเก็บเหรียญเยอะมันก็จะรีให้นะครับรีชีวิตเราให้ เพิ่มชีวิตให้ วิดาว โอเควิ่งไวขึ้น อ๋อมันจะป้องกันตัวเราด้วยคนดูดาว เย้ โอ้โห นี่เอาตัวนี้ก็พอ very good bro yeah ฮ่าฮ่า แต้มจะจัดเลยใช่ไหมล่ะคนดู เรียบร้อยนะฮะ ไปตรงไหนต่อ โอ้อยู่ด้านบนเลยนะครับตรงนั้น ไปเดินไป นี่ top up เดี๋ยวเราทำด่านไหนก่อนด่านนี้ก่อนละกันเก็บตรงนี้นะฮะ wonderful ไปจ้า เราทำอะไรวะอันนี้ดีดนี่แน่ อ้าว สวย สวย หุยอะไรวะ อุ้ยไม่ทัน อุ้ย สวย เนี่ยด่านนี้ผ่านยังไงวะผมก็ไม่รู้นะ เราต้องดันในตรงตัวนี้ขึ้นใช่ไหม ป๋อง แล้วก็ป๋องนะ ป๋อง แล้วก็ป๋อง อะไรวะ ออกด่านนี้ไม่รู้ <laughs> ด่านนี้ไม่รู้ครับ <laughs> ออกก่อน เย้ไปด่านต่อไปนะฮะบางด่านเราไม่รู้นะวิธีการผ่านนะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เสียเวลาเล่นเนาะ Head to go yeah เฮ้ย Bridge Challenge เหรอ สวยแปลงร่างซะหน่อย Float มันบอกให้เราลอยตัวนะครับลอยตัวไป โอเค หุย นี่ลอยตัวข้ามไปนะเฮ้ยเฮ้ย ไป The work <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เงี้ยวอุ้ยหลุดไปเรียนหนึ่ง โอเค ต้องลิงดีๆนะครับ สวย โดดครับ ต้องกด B กับ Y พร้อมกันนะนี่ เฮ้ยเกือบไม่ผ่านแม่ง โอเค save ก่อนตรงนี้ Nice alright alright อุ้ย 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 เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า <laughs> ไม่ผ่านได้ไงมา เราลูบไปหน่อยนะคนดูนะ เก็บเหรียญอุ้ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาดิเอาดิ สวย ไป เราไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้นะคนดูนะ โอเคสวยเราจะข้ามไปตรงนี้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ผมว่า มันกดยากไปหน่อยนะสกิลที่ใช้ โอเค อุ้ย มันจะผ่านอยู่แล้วพี่ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย สวย นี่ โอเค บันไดบันได very good อุ้ยไม่ถึงอ่ะไอ้ตอนนั้นอ่ะไม่เป็นไรนะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเค nice เรียบร้อยนะ ยูฮู bye bye เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ด่านนี้เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Super Mario Bros. Wonder นะลิงก์ซื้อเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปซื้อกันมาได้นะฮะแล้วก็ลิงก์ซื้อเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โคกตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า